วันนี้ที่เราทำก็คือไหมรูปก้างปลาที่วันนี้ขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องนะครับ สวัสดีครับ กระผมนายแพทย์ไพศาล รัมณีธร คณบดีสำนักวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง และผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสาขากรุงเทพนะครับ เราอยู่ตรงอโศกตรงนี้เองนะครับ บี ที เอส เอ่อ อโศก ลงมาแล้วก็เดินประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ วันนี้การใช้ไหมร้อยหน้ามีความนิยมมากขึ้นเยอะเลยนะครับ เราใส่ปุ๊บเราก็ยกหน้าขึ้นได้ทันทีเลยนะครับ ใช้ในการยกหน้าเป็นหลัก เพราะว่าบางคนหน้าหย่อนคล้อย มากบ้างน้อยบ้างตามอายุ นะบางคนอายุ สี่สิบ ก็มาทำแล้ว บางคนหน่อยเยอะ หกสิบ เราสามารถใช้ไหมเนี่ยเข้าไปดึง โดยที่ไหมในปัจจุบันจะเป็นไหมชนิดที่ละลายฮะ พี แอล เอ พี จี เอ นะ หลายชนิดเลยจะใช้ยังไงล่ะ อันที่หนึ่งการเลือกสารวันนี้เนี่ยเราพบว่าความแตกต่างยังไม่ค่อยมีหรอกฮะ มันขึ้นจากความหนืด ความเรียกว่าความเปราะของไหมมากกว่า ในวันนี้เนี่ยผมว่าอยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงนะ หลังจากที่เราใช้ใช้มันมาเกิดจากแต่ละบริษัททำสารออกมาไม่เหมือนกัน เพื่อให้มันมีความต่างกัน ข้อที่สอง ไหมที่พวกนี้ทั้งหมดที่ว่ามาละลายหมดเลยครับ จะได้มันอยู่ประมาณปีหนึ่งสองปี work เต็มที่ไม่ใช่ว่าอยู่ไปได้ถาวร ไหมวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหมชนิดที่เรียกว่าเป็นก้างปลาฮะ ก้างปลาวันนี้แข็งฮะ เกี่ยวได้ดีนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้เยอะ นอกนั้นแล้วจะมีไหมที่เป็นรูปของโคนก็มีครับ เป็นรูปเหมือนกรวยนะ ไหมบางอย่างจะเป็นรูปเหมือนลูกประคำนะ ก็มีออกมาหลายชนิดกันนะ แต่ในบ้านเราเนี่ยวันนี้ที่เราทำก็คือไหมรูปก้างปลาที่วันนี้ขึ้นทะเบียนได้ถูกต้องนะครับ การร้อยไหมนะครับ ก็คงต้องมีการเตรียมตัว แน่นอนต้องไม่มีโรคเบาหวานความดันสูงที่เป็นมากนะครับ เพราะที่เลือดออกมีการติดเชื้อได้ เราก็จะเจาะรูทางด้านข้าง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ รูดูที่ว่าแนวของการยกหน้าเราอยู่ตรงไหนนะครับ แนวกลางหน้า แนวข้าง หรือแนวตั้งนะครับ ซึ่งตรงนี้การใช้ไหมเข้าไปร้อยก็เป็น เทคนิค นะครับของแพทย์ที่เขาจะใส่เข้าไปว่าจะเข้าไปในจุดบริเวณตรงไหน จะต้องการเกี่ยวด้านที่เป็นเหนียง ด้านที่เป็นตรงห้อยๆตรงแก้มนะครับ หรือมุมปาก ยกมุมปาก หรือว่ายกร่องน้ำหมากนะครับ ต่างๆตรงนี้เนี่ยเราก็จะมาดีไซน์แล้วก็จะใส่ไหมให้ตามตำแหน่งที่ถูกต้อง เรื่องของ บวมเขียวต้องมีนะครับ เพราะมันมีเข็มเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ก็ต้องมีการเตรียมตัวนิดนึง ไม่ใช่ทำปั๊บเย็นนี้จะไปออกงานไม่ได้ นะจะต้องทำแล้วเผื่อเวลาไว้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ให้มันยุบบวมยุบอะไรดีก่อน นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อควรที่เราต้อง ระวังแล้วก็ดูกันนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คงจะอยู่ในระดับประมาณ สามถึงห้าหมื่น บาท อยู่ที่ว่าชนิดที่ไหมของใช้ใช้อะไร ปริมาณของไหมกี่เส้น มีการพัฒนาการของไหมเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เราก็ได้เปลี่ยนชนิดของการใช้ เปลี่ยนเทคนิค เปลี่ยนวิธีการนะครับ เพื่อให้เหมาะสมเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นจุดนี้นะครับ ไหม ถ้าท่านผู้ฟังสนใจส่งคำถามเข้ามา ถ่ายรูปส่งเข้ามานะครับ ที่ ไลน์ ที่ Facebook ได้เลย แล้วผมจะตอบกลับ แล้วก็จะบอกว่าใช้อะไรยังไงบ้าง ขอบคุณมากครับ